ถ้าพูดถึงตลาดแม่กลองหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกตลาดร่มหุบทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับ
อา อืม
เป็นอันซีนคู่เมืองแม่แม่กลองเลย เพราะเขาบอกว่าเป็นตลาดที่เต็มไปด้วยความท้าทายไง
ท้าทายแน่นอนครับ
คือพอรถไฟมาก็ต้องรีบหุบร่ม
<chuckles> ริหุบร่ม อา
รีบหนีออกมานะฮะ ทีนี้เพื่อที่จะจัดระเบียบให้มันเป็นระเบียบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงเรื่องของอันตรายนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ รวมถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ยังได้ขายของมีการกางร่มหุบร่ม ซึ่งมันเป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์จะไปยกทิ้งไปก็ไม่ได้
อืม
แต่ทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น
ครับ
แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะฮะเขาก็เลยมีการจัดระเบียบกันใหม่ จะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกับคุณเหมียวณัฐฐาชื่นพลในช่วงไฉไลไทยแลนด์ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ไฉไลไทยแลนด์มาอยู่กันที่ตลาดร่มหุบจังหวัดสมุทรสงครามค่ะวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆเลยละค่ะและที่นี่นะคะเขาก็ได้มีการจัดระเบียบตลาดใหม่ค่ะโดยให้ร้านค้าเนี่ยค่ะนำร้านนะคะขยับร้านให้ห่างออกจากทางรถไฟข้างละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ความเป็นระเบียบของตลาดแห่งนี้นั่นเองค่ะ ตลาดร่มหุบตั้งขายอยู่ริมทางรถไฟใกล้สถานีรถไฟแม่กลองค่ะความยาวของตลาดประมาณหนึ่งร้อยเมตรบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจะวางขายสินค้าบนพื้นจนติดกับรางรถไฟเวลารถไฟมาก็ต่างหุบร่มที่กางและเก็บสินค้าภายในพริบตาค่ะจนเป็นที่มาของชื่อตลาดร่มหุบนั่นเองภาพที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านี้กลายเป็นความชินตาของผู้ที่มาซื้อหาสินค้าหรือแม้แต่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเองจนทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งใน Amazing Thailand ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติต้องมีประสบการณ์ร่วมกับตลาดร่มหุบสักครั้งหนึ่ง และเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวรวมทั้งเพิ่มพื้นที่ให้กับคนที่มาซื้อสินค้าที่นี่เขาจึงมีการจัดระเบียบร้านค้าใหม่กำหนดให้แผงค้าถอยออกห่างจากรางรถไฟ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรให้ผู้ซื้อและนักท่องเที่ยวเดินสะดวกสบายมากขึ้นไม่ต้องเบียดเสียดกัน เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะขยับร้านนะคะให้ห่างออกจากทางรถไฟก็คือเนี่ยค่ะตรงบริเวณนี้ขยับออกไปคนซื้อค่ะก็จะสามารถขึ้นมายืนอยู่ข้างบนได้แล้วก็คนที่จะเดินไปก็สามารถที่จะเดินอยู่บนรางรถไฟได้เลยโดยที่ไม่ต้องชนกันค่ะ ในตลาดร่มหุบแห่งนี้มีสินค้าให้เราเลือกซื้อหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสินค้าพื้นบ้านอาหารทะเลรวมทั้งของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวแต่ละวันที่นี่จึงมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาไม่ขาดสายค่ะยิ่งช่วงใกล้เวลาที่รถไฟจะมานักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภาพที่ปรากฏทำให้ตลาดแห่งนี้มีสีสันและเสน่ห์แบบบอกไม่ถูกแม้ว่าตอนนี้ตัวของคนข้างล่างแทบจะแนบไปกับรถไฟแล้วก็ตามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ที่จะช่วยการยกระดับตลาดดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังคงไว้ด้วยจุดอันซีนก็คือร่มหุบนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจค่ะ ก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้ค่ะ ที่ตลาดแห่งนี้ตลาดร่มหุบจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ